เฮ้ยตีดิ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 
ตัวแรกพี่ฟองตัวฟอง
หลังมาหลังมา หลังมา ว้า
มันเรียนแบบใครอ่ะไปเลย
ของเราหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีของเลยมีคนหนึ่งที่เขามีของ
มันเลียนแบบเพื่อนเรา
บิ๊กโบโอ้โห แล้วไอ้บิ๊กโบนี่คือแบบนานๆจะเจอที
ดีแล้วแหละที่พี่ไม่ออก
หาของหาของ มีเลยมีเลยมีเลย
เสียงแมงมุม
ไม่มีที่ตีนะไม่มีที่ตีนะ
เสียง
ไอ้มาร์คมี
แมงมุมก่อนไหม
เนี่ยยายอยู่เนี่ยมาร์ค
ต้องมีคนส่องไฟให้
หน้ากู อยู่หน้ากูเลย
เฮ้ยข้างหน้าเนี่ย
ตีตี
ตรงนี้ตรงนี้เลยขวา
จะขวางจะขวาง
นี่ ตัวนะอีกนึง
เออ
เข้ามา โอ้โหต้องโดดกลับ
เออ
อาซ่า
มา
อาซ่า
โดด อุ้ยอุ้ยเกือบไม่ถึงเกือบไม่ถึงเกือบไม่ถึง
ฮัชชาฮัชชาฮัชชา
เมมปากเมมปาก
เกือบไม่ถึง
มองไม่เห็นอะไรเลย
มันไม่มีของเลยวะเนี่ย
นี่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 
ลองกลับระเบิดนะ
เฮ้ยมีตัวอะไร ตัวใหญ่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 
ถอยก่อนมีการระเบิดถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไอ้เชียได้ทางไหนวะเนี่ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ใครมีที่ตีตีเลยตีลงตีมันเลยลงตีเลยลงตีเลยลงตีเลย
มันอยู่ไหนมันมาแล้ว
ลงตีลงตีลงตี
ตีอยู่
เออ
เฮ้ยตัวเล็กแ
เฮ้ยตีดิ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 
ตัวแรกพี่ฟองตัวฟองพี่ฟองตัวฟองพี่ฟองตัวฟอง
แล้วตัวจริงเงียบเลยนะ
หลังมาหลังมา หลังมา
ตายตาย
ใครตายวะล่ะ
ฟองตัวฟองฟองตัวฟองตายไม่ได้
ไม่มีคนตายมีคนตาย
มี
ใครตายลุงตาย
มันมีคนตาย
ใครฆ่าหนูก็ไม่รู้ เอาทำไมมีฟองผิวตายอ่ะ
ฟองตัวฟองฟองตัว
มันบีบคอเฮ้ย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 
ผม
อย่าหลอนไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันบีบคอมันบีบคอ
ไอ้ มันมีคนโดนลงด้านดักทองไปแล้ว
เอา
อยู่ไหน
เอา
มันมีคนโดนหน้าดักทองล่างไปแล้ว
No ไอ้เชี่ยเดี๋ยวสี่นะลองนะหมดยานนะ
กลับไหม
ไปกลับก่อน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 ไม่งั้นเตะไม่งั้นเตะ ทางนี้ทางนี้เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละ กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เดี๋ยวเราค่อยวาร์ปก็ได้ไป
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน